อันนี้ข้อ5โจทย์บอกว่าลูกบอลพลาสติกลูกหนึ่งเมื่อเป่าลมเข้าเต็มที่แล้วมีรัศมียาว26เซนติเมตร ส่วนผิวโค้งที่เป็นพลาสติกมี3สีสลับกันรวมทั้งหมด9แถบ แต่ละแถบมีพื้นที่ผิวเท่ากันจงหาพื้นที่ผิวของแต่ละแถบ จริงๆแล้วโจทย์ข้อนี้เขามีรูปภาพมาให้ด้วยแหละ แต่ว่า พี่ไม่มี จริงๆแล้วถ้ามองภาพอาจจะเข้าใจง่ายขึ้น เดี๋ยววาดให้ดู มันเป็นลูกบอลกลมๆ ที่ประมาณว่ามีแถบสีอย่างนี้ แถบสีฟ้า และแถบสีเหลือง แล้วก็แถบสีแดง ประมาณนี้ สีสันจัดจ้าน ลูกบอลลูกนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมีรัศมี ก็คือถ้าเรามองให้มันเป็นลูกกลวงๆอะนะ มองเป็นลูกกลวงๆแบบนี้ มันก็จะมีรัศมีข้างใน26เซนติเมตร พื้นที่ผิวของมัน ทั้งหมดเลย เราจะหาได้จากการ แทนรัศมีเข้าไปในสูตรนี้ปะพื้นที่ผิวเดี๋ยวนะ พื้นที่ผิวมันจะมีค่าเท่ากับ4 พาย r คือ26ถูกไหมยกกำลัง2อันนี้คือพื้นที่ผิวของทรงกลม เขาบอกว่าผิวของไอ้ลูกบอลลูกนี้เนี่ยเขาทา3สี ทั้งหมด9แถบ คือสีละ3แถบถูกไหม1แถบ2แถบ3แถบ ทั้งหมด3แถบแถบละ3สี ก็เลยมีทั้งหมด9แถบสี เขาบอกว่าแต่ละแถบมีพื้นที่ผิวเท่ากัน จงหาพื้นที่ผิวของแต่ละแถบ พื้นที่ผิวทั้งหมดเนี้ยมันถูกแบ่งออกเป็น9แถบ9แถบ พื้นที่ผิวทั้งหมดถูกแบ่งออกเป็น9แถบแล้วเขาให้เราหาว่าพื้นที่แต่ละแถบเท่าไหร่ เราจะหาได้ด้วยการหารพื้นที่ผิวทั้งหมดด้วย9ถูกไหม โอเคไหม ทาทั้งหมด9แถบ ถามว่าพื้นที่ผิวแต่ละแถบเท่าไหร่ก็เอาพื้นที่ผิวทั้งหมดหารด้วย9โอเคนะ แล้วก็คิดเลขเหมือนเดิมมาแหละ4คูณกับ 3.14 คูณกับ26ยกกำลัง2แล้วก็หารด้วย9ใครอยากเช็คตัวเลขไหม4คูณ 3.14 คูณกับ26คูณกับ26แล้วก็หารด้วย9มีค่าเท่ากับประมาณ 943.4 โอเคนะ ข้อนี้เราต้องรู้พื้นที่ผิวของทรงกลมถูกป่ะ4 พาย r ยกกำลัง2